เนี่ยของแต่งมารอ
โอ้สั่งของแต่งจากไอ้นี่นะ จากไหน Shopee ปะเนี่ย
ลูกค้าสั่งมา
อ๋อลูกค้าสั่งมาเอง
ใช่ไหนพี่ให้อะไร
ไอ้กันสะบัดอย่างเงี้ยอยากถามหน่อยว่ามัน เคยรู้สึกไหมว่ามันมันดีกว่าตัวก้านไหมแบบก้อนอ่ะ
มันแล้วแต่แต่ว่ามันแต่แม่งแพงกว่าตัวก้อนไอ้แพงกว่าตัวตัวก้านนะ
พี่ไม่รู้อ่ะ ตัวก้านอีกเหรอ
นี่สามหมื่นกว่าเนี่ย
ฮะสามหมื่นกว่าเหรอ
สองอ่ะ
โอ้โหมือสอง
เบอร์เบอร์ใหม่ไม่ได้แล้วมันเลิกผลิตแล้ว
เออใช่เลิกผลิตแล้วของโอโอลิงใช่ไหม
แต่พวกฮาร์เลย์เขาใส่เป็นแบบก้อนนะพี่
โอดี เหรอ อืม นี่ฟอร์ซ่า
รถตำรวจนะเนี่ย
ใช่เหรอ จริงปะเนี่ยตำรวจไหนเนี่ยสน
ตำรวจจริงตำรวจเลยเนี่ยแปะอยู่เนี่ยเขาอยู่อะไรนะอะไร
บาง
อะไรดินแดงวะ
ตำรวจ
อะไรวะ
ภาคเจ็ดด้วยนะเนี่ย
อืม
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยตำรวจ เนี่ยขนาด
ตอนแรกสีโหนี่แรกสีส้ม
อ๋อ
สีส้มแปะเลย
ขนาดตำรวจยังแต่งอะครับไปคิดดูว่าประชาชนแต่งไม่ได้เหรอใช่ไหมเออเนี่ยดูท่อของตำรวจดิอันนี้คือท่อเขาใช่ไหม
ใช่
เนี่ยดูดิขนาดตำรวจยังใส่ท่ออะ แล้วทำไมประชาชนถึงใส่ไม่ได้ ผมอยากถามคำถามนี้ซะเหลือเกินนะครับ ใช่ไหมคุณลิฟ
ใช่
เออ
ทำเรื่องเลยนะ
นี่คุณลิฟเขาจะใส่ท่อท่อเหมือนผมนะ ผมเนี่ยใส่ท่อเหมือนเขาดีกว่าแต่ว่า ไม่ได้ถอดไอ้จุกออกอยากถอดจุกว่ะแต่มันก็เสียดายอะ
เออถอดปากออกเลย
ถ้าเกิดถอดปากออกผมว่าต้องเสียตังค์เพิ่มอ่ะเห็นถามร้านในร้านฟิกที่นู่นอ่ะ
ใช่
มันแพงพี่ พี่ว่าถ้าเราว่างพี่ว่าก็ไม่อยากจะมาชวนกันรื้ออะเพราะว่าตอนแรกต้องรื้อรื้อทั้งชุดท่อก็คือรื้อทั้งคออ่ะ
ไอ้ถอดอะ ถอดได้ไหมพี่แต่ปัญหาคือรีเวทอะ มันไม่เหมือนรีเวท
ไม่ไม่หมายถึงว่าพี่จะถอดทั้งคอไปให้เขาตัด
อ๋อ
cat ให้อ่ะเออ
อ๋อมีแค่อยู่นี่หว่า
มี cat อยู่ cat มันแบบมันอั้นอยู่อ่ะถ้าเกิดตัด cat ออกไปแล้วมันก็ยังโล่งขึ้นมาเออพอรถจูนมาแล้วแต่จริงๆอ่ะพี่ก็เสียดายดูงี้ถ้าเกิดตังค์เหลือตอนจูนนะ
โล่งเลยนะ อืม
พี่ก็บอกเขาตัดไปเลยแต่ตอนนั้นน่ะคือมันต้องขึ้น
เออ
dyno ใหม่อีกรอบนึงไงต้องเสียค่า
อ๋อ
dyno ให้เขาอ่ะเออ
เริ่มต้องเริ่มใหม่เลย
ใช่ต้องเริ่มใหม่แล้วเขาบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะแรงขึ้นหรือเปล่าเอ้าไอ้ชิบหาย
ไม่การันตีเรา
ไอเราก็ไม่เขาก็ไม่กระตีให้เราเราก็เลยแบบถ้างั้นอย่าดีกว่า งั้นเอาไว้ก่อน
เสียตังค์ฟรี
เออเดี๋ยวเสียตังค์ฟรีเดี๋ยวแรงม้าไม่ขึ้นอีก ก็อาจจะไปผ่าตัดออกแล้วก็ลองไปลองไปลองไปเช็คม้าก็ได้เช็คม้าก็จะถูกหน่อย
เออหลักร้อยป่ะพี่
หลักเช็คม้าเนี่ยน่าจะเสียแค่คือค่าขึ้น dyno เฉยๆหรือมั้ง
อ๋อเหรอ
เออ
พันกว่าบาท
เออพันกว่าบาทประมาณเนี้ยเช็คม้าเฉยไม่ได้จุ้งกับจูนอะไรแล้วก็เช็คว่ามันมันมีแรงขึ้นมาไหม อืม อาวัน อันนี้ปีกเนี่ยยึดยึดยังไงวะลิฟ
ผม
กาวสองหน้าปะ
เอาสองหน้าแล้วก็ซิลิโคน
ซิลิโคนอีกทีหนึ่งใช่ไหม
นะครับไม่กล้าเจาะ
ไม่กล้าเจาะเออก็ดีก็ดีแล้วมันเสียดายโห นี่ข้างละแสนเลยนะครับ
เออถ้าถ้าตัวธรรมดาเจาะอยู่อันนี้มัน
ข้างละแสนเออใช่
ไงคาร์บอนไง
ปีไหนนะปีไหนนะเนี้ย
ของที่ปีสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด นี่ไล่
สิบแปดก็เป็นอกดำ
ไล่เบรกเกือบหมดแล้วเนี่ย อ๋อ อะไรสิบแปดจะเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่อกอกด้านล่างไหมของนี้เป็นสีเทา
โอ้โห อ๋อ
ข้างล่างมันสีดำเลยคือเป็นคาร์บอนหมดเลยอ่ะ
สีดำ อ่าอ่าอ่าอ๋อ
เออ ต่างแค่นี้
อ่าแค่นั้น
ส่วนตัวยี่สิบก็ดำล้วนเลยนะดำ
เออดำล้วนเลยแล้วก็
ถังถังเอิญแค่นั้นแหละ
แล้วแต่พี่ชอบตัวยี่สิบตัวหนึ่งที่มันเป็นเหมือนตัวหนังสือมันจะเหมือน อาร์ เจ็ด ตัวใหม่อ่ะ สีมันจะแบบสีน้ำเงินออกน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอะไรน้ำเงินดำอ่ะที่เป็นแบบเหมือนเรืองเรืองแสงอ่ะสะท้อนแสงอ่ะ
อ๋อ เออเออ สวยสวย
เออสวย
อ๋อนี่เพิ่งเด็ด
สายเอิญยี่ห้ออะไรนะ
สายเอิญพี่หัวเฮดไอหัวเอิญ
หัวเอิญ
ใช่
แล้วปั๊มล่างเป็นเมมโบเอ่อ
ร่วง
ด้วง
ร่วงนิกเกิล
นิกเคิร์ฟนิกเกิล
ใช่
ปั๊มหน้าเปลี่ยนใหม่เมมโบ
จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์
ซี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์
ใช่ จาน เอส พี จานแมมโบ้
แต่เมมโบ อันนี้ปรับแล้วก็ปั๊มปั๊มบนปั๊มบน
เกสปีด
เกียร์สปีด
ใช่
คันเร่งก็ก็เป็นโนมิโน
โดมิโน ใช่ครับ X เอ็กซ์ เอ็ม ทู
โอ้โห ฝั่งนู้นคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
นี่ในพวก เอ็ม เค โอ ฮะฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้หมดแหละพวกตัวท่อ
เอออยู่แต่ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้หมดแหละ แล้วก็มีคาร์บอนบางส่วนอันนี้ก็เป็น บางคนบางคนคาร์บอน เคยเล่นอะไรกับโหมดรถเยอะไหมพูดถึงโช้คเนี่ย
ไม่ค่อยได้เลยพี่ไม่ค่อยได้ลองปรับลองอะไรเลย
ไม่ค่อยเลยเหรอ เออ เฮ้ยแต่พูดถึงนะพี่ก็ไม่กล้าไปบางแสนอีกเลยนะพี่เคยไปครั้งหนึ่งเว้ย
อืม
แล้วทีนี้ตอนนั้นเป็นช่วงกลุ่มพี่อะไปตอนช่วงกลุ่มของ Honda นี่แหละ
อ่า
รู้จักกันนี่แหละที่ออกรถด้วยกันเสร็จปุ๊บ
อืม
ไปวันนั้นไปหลายคันมาก
อืม
แล้วตำรวจแม่ง ดักจังหวะดักแม่งครึ่งตอนพอดีแล้วพี่เป็นคนครึ่งหลังเว้ยแล้วชิบหายตอนนั้นรถพี่ยังยังมีกระจกนะมีกระจกท่อท่อเดิม
อ่า อ่า
ป้ายทะเบียนมีคือไม่โดนหรอกแต่ว่าเราเราจอดรอเป็นแบบเป็นไอ้นี่เฉยๆแบบเออเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นพี่ท่อดัง
อ๋อ
กระจกมีทุกอย่างครบแต่ท่อดังเฉยๆแล้วทีนี้มันโดนหนักตรงที่ว่า
อ่า
เขาก็แบบกลายเป็นกลุ่มแตกเลยนะเพราะมันมีคนไปพูดอยู่ว่า คืออีกกลุ่มหน้าจะจะกลับมาจะกลับมาหา กลับมาดูว่าเป็นยังไงบ้างแต่มันมีคนพูดในในเหมือนคล้ายๆเขาใส่หูฟังอยู่ผมไม่มีไงพี่ไม่มีเขาใส่หูฟังอันนี้บลูทูธกันอยู่แล้วเขาบอกว่าอย่าไปเดี๋ยวโดนกันหมด
อ่า อ่า อืม อืม
ทีนี้กลายเป็นว่าน่าจะทะเลาะกันนิดนึงเออ
อ๋อ
น่าจะแบบเออเลยพี่ก็เลยแบบกลายเป็นกลุ่มแตกเลยหลังจากโดนโดนตรงนั้นอ่ะแล้วทีนี้บางแสนประจำเลยนะถ้าไปเนี่ยคือไม่ต้องโดนตำรวจเรียกอยู่แล้ว ต้องโดนอ่ะพี่ก็เลยไม่ได้ไปเลยไปแต่ทีเดียวก็คือไปหัวหินอย่างน้อยมันก็ไม่โดนตำรวจไม่เยอะ ไปตรงที่อื่นอ่ะสระบุรีอะไรเงี้ยไม่ค่อยตั้ง
ครับพี่
เออ บางแสนก็คงไม่ไปแล้วเข็ดแล้วขนาดช่องไอ้นี่ดังนะวันนี้พี่เพิ่งไปเปิดคลิปดูไอ้ช่องไอ้พี่เลเลสซิ่งอ่ะแกก็ไปแกก็โดนขนาดไปช่องดังยังโดนอ่ะ
อ่า เอซ่านะ
เออขนาดพี่เลซ่ายังโดนอ่ะเราจะไปเหลืออะไรเนี่ย สรุปไอ้ลูกค้าคนนี้ยังไงวะเนี่ยไอ้ เอ็ม ที ศูนย์สามเนี่ย
ยังเลยไม่กี่ตังค์
มันคาร์บอนไม่เต็มลำเลยไม่ยังไม่จ่ายตังค์เลยไหม ยังเลยยังไม่จบนะ งานไม่เดินนะไม่เงินไม่มางานไม่เดินรู้จักไหมครับ
ตังค์ไม่มางาน
<laughs> เงินไม่มางานไม่เดิน ไหนดูดิเขาสั่งอะไรบ้างผมอยากรู้กัน อันนี้คือของยี่ห้ออะไรเอ่ย
ใน อาร์ เอ็น จี ไงไอ้ G G B Racing
อ๋อของเอ็ม ที ศูนย์เก้าเอ้ยศูนย์เจ็ดหรอหรือว่าเขาใส่
ศูนย์เจ็ดก็คือพวก อาร์ เจ็ด อะไร
อ๋อคืออันนี้คือเขามาใส่ อาร์ เจ็ด ใช่ไหม
ใช่
ก็บล็อกเครื่องเดียวกันเนาะมันก็เลยใส่กันกันล้มได้อันนี้ไอ้กันกันล้มแทงอันนี้ของแท้ปะวะไม่หรอ
ใช่ ไม่รู้สั่งมา
พี่ว่าไม่ใช่หรอก
ไม่ได้แท้หรอก หน้างานจีน แต่มันเหมือนนี้นะ
เอ้ยขอดูเอ้ยลองลองแกะลองดูแกะเนื้อนี่หน่อยไหมแกะถุงได้ปะแกะเดินดูดูเนื้อเนื้อน็อตหน่อยว่ามันมันเหมือนเนื้อเหมือนที่จับปะวะ นี่ลูกค้ายังไม่ได้นี่เลย <laughs> ก็ต้องมาแกะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาวันที่หกนี้ก็มาแล้ว
เออ
หกเมษายน
อ๋อ
ยังไงก็ต้องแกะอยู่แล้ว
เออแกะ เออเนื้อก็เหมือนกันอะแต่ก็หนาเอาได้อยู่นะถามว่ามันช่วยของของเทกับของก๊อปเนี่ยถามว่า คุณภาพอะมันเข้าใจแหละมันคนละคนละเกรดกันแต่ว่าการล้มมันมันช่วยได้เยอะอยู่
อืม ช่วยในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งดีกว่าเนาะ
อืมดีกว่าไม่มีเลยนะ
เออดีกว่าไม่มีดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมมาดูเนื้อเนื้อน็อตดีกว่า
อีกเหรอ
เอ้ากรีดออกเหรอเอ้าโอ้โหสุดยอดจริงๆเอ้ยแต่ก็ดีนะทำแยกแพ็คมาดีว่ะ
แพ็คมาดีนะ อืม
เหมือนของพี่เลยก็แพ็คออกมาแยก
อืม
ผมว่าใส่กันล้มเต็มที่เลยนี่หว่า
อืม
เนื้อเหมือนกันครับ มันทนเปล่าวะ
ได้อยู่
จริงๆอยากให้ลูกค้าเปลี่ยนนะเนี่ย
อืม
ลองถามลูกค้าเผื่อลูกค้าจะเปลี่ยน
อืม
เพราะว่าพี่ก็อยากเปลี่ยนเหมือนกันเนี่ย แต่พี่ก็ไม่ได้เอามาไง
อืม
คือน็อตมันแบบ เนี่ยกะโหลกกะลามากเลย คือที่อยู่ได้เนี่ยเพราะว่า พอน็อตน็อตแท้น็อตน็อตเติมลงน็อตเติมรถอะมันยังอยู่ไง มันยังเอาอยู่ แต่ถ้าผมไปล้มเนี่ย คือไอ้พวกเนี้ย เอาไม่อยู่แน่นอนน็อตพังแน่นอน
ใส่น็อตไทเทไปเลยนะแข็ง
ไทเทก็ตกประมาณไปถามราคาแล้วแม่งขายตัวสองร้อยอ่ะ ไทเทสิบสองตัวผมสิบสองตัวนะ สิบสองตัวแม่งก็เท่าไหร่แล้วอ่ะเออ
ๆสองพันนะ
อ่ะ เดี๋ยวหาย ปึ๊บนี่สี่ตัว กันลมก็หนาในระดับหนึ่งนะเนี่ย
แพ็กเกจดี
ฮะแพ็กเกจดีไหมอันนั้นของอะไรอ่ะ
แพ็ค อืม ยี่ห้ออะไร
ปีกเหรอ เฮ้ย ขอดูปีกที่เผื่อพี่จะสั่งสั่งมาใส่ได้ป่าวะ
อืม นี่ตรงรุ่นอาร์เจ็ด
โอ้ก็สั่งของครบเลยนี่หว่า แบบเตรียมมานี่เลย โอ้โห ทีเดียวอ่ะ
อืม เหลือท่อหรือป้ายก็ใส่ของแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้
ไม่รู้ก็สั่งอะไรเนี่ยกระจกก็มี
อ๋อ ปีกกระจกก็มีแถมนะติดนะปีกกระจก
กระจก
อาร์ เจ็ด อันนี้ปีก สั่งเยอะมากเลยวะ เฮ้ย ปีกสวยดี ใส่ได้ปะวะ ไหนขอมาเทียบดิ โอ้ย เผื่อจะเบิกมาใส่ เฮ้ย ได้ปะ
นะ
ไม่ได้ดิ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้อยู่ดีอะ
อืม
ไม่ได้อะมันเหมาะเออ
เออมันไม่ได้
curve ไม่ได้ว่ะ สงสัยมันตรงรุ่นจริงอะ
ต้องหาตรงรุ่นรุ่นมีอะน่าจะมีมั้งสี่พันอ่ะ
เออ มันมีแต่หกห้าศูนย์ในที่พิมพ์ไปอะ
อืม
เออ จริง ไม่ค่อยมีคนงานงานสร้างไม่มีเลยนะ
อืม
นอกจากไปสั่งเอาเองอีกทีนึงอะ นี่ อุดกระจกเอยแถมอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้การสะบัดเนี่ยเขามาซื้อมือสองมาปะเนี่ย
ท่อมาจากฟอร์ซ่า
อ๋อเหรอถอดมาถอดพอซ่าเพื่อมาถ่าย อาร์ เจ็ด
ใช่
อย่าบอกนะมี shifter ด้วยปะเนี่ย <laughs> อันนี้ท่อเขาก็เปลี่ยน full ปะเนี่ย อันนี้ไทเทเนียมปะเนี่ย หรือว่าเลด
น่าจะเหล็ก ใช่เหล็ก
โอ้
ท่อฟู
อันนี้อ๋อสายปลั๊ก
ไม่ฟูหรอกมีป้อพักอีกอะนะ
อ๋อเหรอ
อืม
มีหม้อพักอีก มันก็กึ่งฟูไหม ถือว่ากึ่งเปล่าวะ
อืม ถึงฟูแหละ
มีครอบอก อันนี้ชิวเหรอ
ใช่
โอ้มาดูของลูกค้านะตอนนี้ เออ เขาสั่งของเยอะดีอ่ะเต็มด้วย
พร้อมนะพร้อม
พร้อมเลยอ่ะพร้อมใส่เยอะเลยอ่ะ
ใส่
แล้วปลายเขาจะเอาปลายเป็นแบบไหนปลายแท้ปะเนี่ยเธอจะสั่ง
ไม่รู้เขาไปเห็นบอกอาคารมั้งไฟดับเหรอ
อ๋อคาไปดาบเหรอ ขอดูขนาดน็อตดิ แต่ทำไมน็อตยาวเหมือนกันนะน็อตเครื่องเขาเนี่ย โอ้ เอ็ม หกคูณห้าสิบเลยเหรอเนี่ย
เนี่ยเห็นยาว
ยาวจังวะ โคตรยาวอ่ะ
ใช่แล้วเด็กยาว
ฝั่งฝั่งทางแท้งฝั่งด้านด้านไอ้บนเนี่ยน่าจะเป็นด้าน ด้านขวามั้ง
อืม
ขวาหรือซ้ายวะ อ๋อฝั่งซ้าย ฝั่งขวา เป็น เอ็ม หก คูณสามสิบห้า โอ้ก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ยาวกว่า Honda อีก โอ้แล้วก็มีการ์ดไอ้นี่ด้วย อาร์ จี บี ฝากฝากถามหน่อยว่าของแท้ปะเนี่ย ถ้าเกิดไม่แท้หรอกนะ แต่ก็มีดีมีมีดีไว้กว่าไม่มี เนี่ยของผมเนี่ยไอตอนที่ ล้มเนี่ย ก็ได้นี่แหละ การ์ดนี่แหละช่วย ล้มล้มแปะเนี่ย
อ๋อ
เออ เดี๋ยวพี่รอเลยลงตัวน่าจะเดี๋ยวสั่ง fairing ใหม่นะ
ไหนไหนเปลี่ยนชิวไม่เปลี่ยนสักทีเนี่ยชิวเลย
อ่ะไม่เดี๋ยวซื้อชุด fairing มันแถมชิวให้เลยไง
อ๋อ
เออ พี่จะสั่งที่มันสีแดงอ่ะที่มันมีโลโก้ เอช อาร์ ซี แบบยาวๆไปเลยอ่ะ เออ ถ้าเกิดสั่งชิวมาก็ต้องเป็นเหมือนนั่นน่ะ ชิวมาเขาอ่ะ อืมใส่ละ เชี่ยโซ่เนี่ยกับยางเนี่ยอีกนิดเดียวจริงๆจะโดนแล้วเนี่ย โคตรมินอ่ะ
เออชิดจัง
<laughs> ชิดมาก ไม่เหมาะกับใส่สอง
อยากเปลี่ยนบ่อยอ่ะ
อาอาเคอ่ะถ้าเกิดสั่งออนไลน์ดูดูรหัสไม่ได้ว่านี่ไง
อืม
นี่ห้าสองศูนย์เออว่ะ
สเตอร์หลังมีสีให้เลือกได้ไงพี่
เออใช่จริง
สเตอร์พันกว่าบาทเองพันแปด
ไอจอมไทยอ่ะที่พี่จะสั่งใช่ไหมอ่ะมันมันมีไซส์อ่ะไซส์มีอยู่แล้วแต่โซ่ไม่มีไซส์
อืม
เออ
มันจะมี X Ring O Ring อะไรสักอย่างมันต่างกันอ่ะ
เออ ใช่
อันนี้ก่อนซื้อนี่ก็ถามร้านบอกนี่ใส่ตัวพันมันได้สบายเขาบอกรองรับถึงพันสามมั้ง
หรอ
พันสามพวกฮายาปะ
แต่เห็นตอนอะเออ
พันสามพวกฮายาฮะ
พอหายา ตอนแรกอ่ะพี่เห็นไอ้ไอ้ตามันใส่ตัวห้าร้อยแล้วมันมันยืดมันแป๊บเดียวมันยืดแล้วไง
อ๋อ
แล้วพี่ก็เคยมา
ผมว่าอยู่ที่ตั้งโซ่ย้ำโซ่ยกย้ำโซ่เปล่า
เออ
ดูแลรักษาโซ่อะ
ก็อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็
เพราะผมผมเวลารีบขี่รีบก็รีบก็ขี่กระชากนะ
เหรอ
ยกมือยกล้อก็ขี่ก็ไม่มีปัญหา
เออ เออเนี่ย
รีบลองส่งลิงก์ให้อาสั่งร้านเดียวรีบก็ได้
เออเดี๋ยวลองดูนะโอเคได้เดี๋ยวลองดูนะ
เสร็จเสร็จไม่ไม่ข้ามสี่พันเนี่ยหมดแล้วหน้าหลัง
จริงเลย
จริง
พูดเป็นเล่นไปเนี่ย
หน้าก็หน้าก็จอมไทยนะเราส่องดูดิ
เออเออเนี่ยจอมไทย ไอไอเรื่องสเตอร์อะพี่ไม่ติดอยู่แล้วเพราะยังไงจอมไทยมันผลิตไงไอตัวดี
อ่าอ่าอ่า
ไอ ดี อ่ะแม่งไม่มีมีน้อยมาก
อ่า อืม
แล้วถ้าเกิดเป็น อาร์ เค ยิ่งหนักกว่าเดิม อาร์ เค ก็ไม่มีตรงรุ่นเนี่ยยากมากต้องไปหาซื้อกับทาง
อืม
อาร์ เค เลยโดยเฉพาะ
แต่โซ่ถ้าราคานี้แล้วมันยืดเร็วรีว่ามันก็สมราคามันนะเราเปลี่ยนบ่อยก็ได้พี่นะมันถ้ามันไม่แพงอ่ะ
เออใช่ก็ถูก
ถูกไหมอาเคก็สามสี่พันป่ะโซ่หนึ่งอะ
อืมใช่สามสี่พันประมาณเนี้ย
ใช่ปะล่ะ มีพันกว่าบาทสองพันเอง
เจ ดี ก็ถ้ามันเป็นห้าสองศูนย์มันอยู่ที่ประมาณตอนนั้นดูดูมันเป็นของอ่าตัว วี สาม จะอยู่ประมาณสามพันสามพันกว่าบาท
อืม อืมอืม
แต่ว่ามันมีแค่ห้าสองศูนย์
อืม
ถ้าเกิดห้าสองห้า เอ้ยมันมีห้าสองห้าสองห้าแต่ถ้าห้าสองศูนย์อ่ะมันจะเป็นตัวท็อปซึ่งแม่งแพงมาก
อ๋อ อืม
เออ
เพราะเสียจอมไทยสีมันสีเร็วตอนแรกมันสีทองจ๋าเลยนะ
เอาเหรอ
<laughs> โซ่อะ นี่มันสีนี้นะสีเงินแล้ว
เฮ้ยน่าสนเลย พาแล้วแบบว่าเออลองเปลี่ยนแล้ว เมื่อวานเนี้ยโคตรซวยเลยแบบ ล้างรถเสร็จใช่ไหมกำลังจะรับแฟนใช่ไหมขับรถไปรับแฟน
อืม
รถถนนพระรามสองมันสูบน้ำขึ้นมา
โคตรเซ็ง
<laughs> โคตรเซ็ง แล้วคือไอ้คันข้างหลังรถเก๋งมันก็ตามมันคงน่าจะหัวเสียว่าขับช้าทำไมวะ
เออ
เชี่ยถ้าเกิดรถไม่ล้างอ่ะกูลุยแล้ว
เออ
เออแต่รถมันล้างมาแล้วไงล้างแล้วอ่ะ แล้วแบบโอ้โห แล้วย่ำน้ำมาอีก แหมรถตำรวจนี่ แต่งเยอะกว่าอันนี้ <laughs> คาร์บอนไม่เยอะกว่า
อืมแต่งเยอะ อ่าปั๊มเขาแหละวางอยู่นะพวกปั๊มเปิดปั๊มเบรก
อ๋อพวกปั๊มพวกปั๊มเบรกนี่ไง เฮ้ยเขายึดจากไอ้นี่เด็กมาวะเนี่ย <laughs> ผมพูดเล่นนะครับอย่าไปผมพูดเล่นนะอย่าไปคิดจริงนะว่าเขายึดมาแล้วมาใส่รถตัวเองอ่ะไม่ใช่นะผมพูดเล่นนะ เขาซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะฮะ ที่เราจ่ายค่าปรับมันมาเนี่ยเอาไม่ใช่ <laughs> เราต้องช่วยตำรวจเขานะครับโดยการจ่ายค่าปรับเผื่อเขาจะได้มาเงินมาแต่งรถอ่าพูดเล่น โอ้โหแทบจะไม่เชื่อเลยว่ามันคือรถตำรวจจริงๆนะ กลางวันใส่เครื่องแบบกลางคืนใส่เสื้ออะไรดีฮะ
เออ สี่
จริง แทบไม่เชื่อเลยนะ คือเนี่ยของอาคาโบวิกเนี่ย
ผมฉีกยับอย่างเงี้ยเอาอะไรมาเนี่ย
กล่องเทเนี่ย
คือกากคาร์บอนเหรอ
กัดสั่งมาแล้วพี่
คือกล่องที่พี่สั่งเอาของกอล์ฟเว้ยคือกล่องอะไรก็ไม่รู้ของอาคาโบวิกอ่ะ
นี่ลองเทียบเทียบกับของแท้มันต่างกันยังไง
นี่ของแท้
คล้ายอยู่นะมองเผินอะรีเวทอะอ๋อ
ไอ้ตัวนี้ปะ
เออรีเบทนอก
รีเวทไม่เหมือน
รีเวทแล้วก็มันไม่มีสายรัด
ไม่มี ไม่มีสายรัด
อ๋อเอ้ยหรือว่ามันคน
เอาเอาสายรัดออก
เออ
ก็ต้นเดียวนะตัวเลเซอร์เหมือนกันเนี่ย
เนอะ เออว่ะยังไงก็ต้องไอ้นี่อยู่แล้วเขาเรียกอะไรนะอัดยาแก้วใหม่
เออ
แต่แก้วเอาอันนี้เราออกเลยแต่สายรัดออกเลย
อาจจะแก้ไหม
ไม่ใช่ลองสวม
เฮ้ยมันเสื้อสายรัดออกมันก็ได้เหรอวะ
เดี๋ยวให้เราอัดรีเวท
เฮ้ยถ้าเกิดเอาออกแล้วลองดูว่ามันเป็นรอยไหมถ้าเกิดเป็นรอยก็ต้องเอาสายรัดไอ้นี่อยู่ดีอ่ะ
ไปดูให้มันตีตาดิ
ของแท้
เฮ้ยของแท้จริงๆนะเนี่ย
หลวมบอกพี่
มันเออมันหลวมเพราะว่าแต่มันมันมีไส้
เอาฟอยล์อัดอยู่ดี
เหมือนมันตัดจากปากสองนิ้วมาแล้วใส่เป็นสองจุดห้า
ฮะใช่เหรอ
หลวมผิดตัวเนี่ย
เอาฟอยล์ยัดเอา
มีอย่างเดียวก็ พี่เอ
ก็เนี่ยให้เขาทำตัวเนี้ยก็ต้องไปทำกับพ่อเลย
ไม่ไม่ไม่เอาฟอยล์ยัดเอา
อ๋อขยายนี่ออกพี่
ให้เขาทำตัวนี้ใหม่อ่ะ
ทำตรงนี้
นี่เท่าไหร่เนี่ยซื้อมา
ห้าสิบบาทเอง
อ๋อ ก็ซื้อนี้ใหม่ดิมีใหญ่กว่านี้อีกไหม
ต้องหาดู
อืม
มันมันต้องไปกี่นิ้วอ่ะเดี๋ยวรีบไปวัดดูก็ได้
เอาฟอยล์ยัดเอาไม่ได้เหรอ นี่เอาฟอยล์ยัดเอาเหมือนกัน
ถือออกมาแล้วพี่เจอเด็กแถวบ้านมันตบไปดิ
ฮะ
มันเอาไปดูด
อ๋อ ใช่เหรอ